หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ วันนี้มานี่ หงเป่านะคะ หงเป่า หงเป่าดกดกจ้า หงเป่าสือ ดูต้น ดูต้นเขาซะก่อน ดูต้นค่ะ ดูต้น เห็นไหมคะ นั่งอยู่นะคะ นี่ใต้ต้นอีกแล้วค่ะ มานั่งใต้ต้นนี่หงเป่าอีกแล้ว นี่นะคะ นี่เดี๋ยวมาชิมกัน นี่ แก่จัดเลยค่ะ แก่จัดเลย ฟรึบเอาลูกนี้ละเด็ดเด็ดกันเด็ดกัน ไว้ อืม ชวนมาชิมค่ะทุกคน ชวนมาชิมหงเป่ากันนะคะ ลูกนี้นะคะ ลูกนี้เลยค่ะ นี่ โอ้ยลูกสวยถูกใจ นี่ นี่ ดูสิแต่ละลูกค่ะ ต้นเท่านี้เองนะ นี่นี่นี่อยู่กับต้นเขานี่ ต้นเท่านี้เอง นี่ ใครว่าไม่ดก ดกนะคะ ดูสิ ให้ผลใหญ่ด้วย ไม่เล็กเลยอ่ะ อืม นี่ชอบกันไหมเอ่ย ชอบกันไหมเอ่ย นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นี่ <laughs> ผลใหญ่ค่ะ ชอบ อืมผ่าเลยไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย นี่ ลูกนี้ก็น่ากินค่ะ แต่ลูกเนี้ย แก่จัดเลยค่ะ แก่จัดเลย อืม ไหนมีดนะ นี่ก็ห่ออีกชุดแล้วนะคะ นี่ นี่ห่อแล้วห่อแล้ว อ่ะ ไหนๆก็ไหนแล้วล่ะ ห่อก่อน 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 อืม เนี่ย แก่แน่ แก่อร่อยแน่นอนค่ะ อืม นี่ ดูข้างในสักก่อน อืม น่ากินไหมคะ น้ำกระเด็นเลย <laughs> อืม อร่อยมากค่ะ นะ เขาชิมอยู่ใต้ต้นเลยค่ะ เด็ดสดๆเมื่อกี้ให้เห็นเห็นเลยนะคะ อืม หวานกรอบอร่อย แล้วยิ่งแก่จัดอย่างนี้นะคะ อืม เด็ดสดๆจากต้น คืออร่อยมากจริงๆค่ะ อืม หวานกรอบ อร่อย หวานอมเปรี้ยวนะคะ อืม เป็นฝรั่งหงเป่าอ่ะ เรียกได้ว่าจะเป็น standard ที่หลายๆคนชอบมากเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาอะทำผิวง่ายนะคะ ทำผิวไม่ยากนะคะ ทำผิวง่ายมาก ผิวเขาค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยเป็นแองแทรคโนสค่ะ เนี่ย แล้วเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆแค่นี้ได้ผลใหญ่เลย อืม ยังได้ผลใหญ่นะคะ อันนี้อยู่ที่การบำรุงนะคะ การบำรุง การดูแลนะคะ อ่า การใส่ปุ๋ย การให้อาหาร การใส่ปุ๋ยบำรุงผลก็ไม่ต้องมากมายก็ได้ค่ะ สิบห้าวันใส่ทีก็เป็นพวกขี้วัวขี้ไก่นี่ สูตรธรรมชาติได้ธรรมชาติ รสชาติธรรมชาติอร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือธรรมชาตินะคะ ขี้วัวขี้ไก่ ปกติเลยค่ะ มีมูลค้างคาวได้ก็ดี มีขี้นกกระทาก็ได้ ขี้แพะก็ได้ค่ะ หาเอาแถวบ้านเรา ไม่ต้องไปแบบ ถ้าเราไม่มีซื้อปุ๋ยสูตร เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พวกเนี้ยใส่เนี่ยก็อร่อย เนี่ย เหมือนอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ธรรมชาติ ได้เหมือนกันแน่นอนค่ะ อืม ได้ชิมของอร่อยปลูกเองรสชาติดี แน่นอนค่ะ งั้นไปแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคน